เสียงเงียบมากครับ สองมอเตอร์สี่ลูกสูบ ของใหม่ดูดแรงมาก ไปเดี๋ยวชี้ให้ สวัสดีครับ ขี้กึม Channel นะครับ วันนี้สิพามาเบิ่งปั้มลม น่าจะ Kanto นะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ตอนส่งมาจะเป็นจังซี่นะครับ กล่องสี่เหลี่ยม กล่อง แข็งแรงนะครับ นี่เขาส่งเขาห่อมาให้ แข็งแรงมาก กล่องใหญ่ แต่ว่ามันแกะมาหลาย เดือนแล้วนะครับก็มาให้เบิ่งจังซี่กล่องประมาณนี้ นี่สิมาเบิ่งพระเอกเขานี่ครับ ปั้มลม kanto นะครับ เป็นปั้มลม ถัง50 ลิตรนะครับ Kanto air compressor นะครับ เป็นถัง50 ลิตรนะครับ มอเตอร์2ตัว2ตัวนะครับ กระบอกอัดลมเป็น4ลูกสูบนะครับ4ลูกสูบซอยกัน เป็นปั้มลมที่ บ่มี น้ำมันนะครับน้ำมันเลี้ยงนะครับเป็น ออยล์ฟรีนะครับ สเปคนะครับ ตามแผ่นเพจนะครับ แป๊บนึงนะครับ นะครับ ปั้มลมสูงสุดได้8 MPa นะครับ ขนาดของลูกสูบนะครับสี เป็นตัวนี้นะครับ63นะครับ ของลูกสูบที่ปั้มลมนะครับต่อ คูณ2นะครับ นี่ครับ มอเตอร์ละ2ลูกสูบเดี๋ยวเป็น2มอเตอร์ก็เป็น4ลูกสูบนะครับ แต่ที่เป็นตัวนี้อาจจะเป็นรอบนะครับ 1,440 รอบต่อนาทีนะครับ มันก็สิมีอีกแบบเป็นแบบนี้นะครับ เป็นออยล์ฟรีแหละแต่ว่าเขาเอิ้น โรตารี่นะครับ โรตารี่คือ แบบว่ามอเตอร์สิรอบจัดกว่านี้นะครับ ตัวนี้เป็นแค่ 1,400 นะครับ ถ้าโรตารี่อาจจะเป็น 2,800 นะครับ แต่ว่าหน้าตาจั่งซี้แหละครับ แต่ว่า มอเตอร์รอบมอเตอร์มันต่างกันนะครับ เป็นออยล์ฟรีโรตารี่นะครับบางคนเขาจะผิดว่า ออยล์ฟรีอยู่แล้วโรตารี่อาจจะเป็นสูบเดียวกันนะครับ ทำความเข้าใจเอ้ย นี่ครับผมก็บ่ค่อยรู้หลายนะครับเบิ่งแฟนเพจเอา นี่ สิมี เกจวัดลมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นต่อตรงออกมาเลยบ่ได้ผ่านวาล์วลมอิหยัง ตัวนี้เป็นตัวตัดลมนะครับ เนี่ยมันเต็มมีตัดถ้าเซฟตี้มันเสียนะครับ ตัวนี้ เป็นวาล์วลมที่ปรับแรงดันจากตัวนี้ได้ แต่อันนี้มีลมครับเข็มมันบ่กระดิกตรงมีลมก่อน เข็มมันบ่กระดิกแก ของแถมนะครับก็ที่มีมา ชุดหัวเป่าเติมลมแล้วก็สายลมนี่นะครับ สองอย่างสามอย่างนะครับมากับหัว copper ตัวนี้ครับมีมาให้ ผมใช้งานมากอะ2 เดือน 3 เดือนแต่บ่ค่อยได้ใช้งานนะครับก็โอเคนะครับ คุณภาพแต่ว่าตอนส่งมาให้มือผมแกะนะ แกะกล่องมือแรกนะ มันสิมีเส้นผมยังเหลืออยู่นะครับนี่ เส้นผมติดมานำนะครับ บ่แน่ใจว่ามันอยู่ร้าน ข้างร้านตัดผมหรือเปล่านี่นะครับตอนมือมามือแรกครับหลายกว่านี้นะครับ แต่ว่าสินค้าก็งามอยู่ครับหรือมันคือ ร้านที่เขาเคยใช้มาแล้วหรือจั่งใดมันก็ผมก็บ่รู้เนาะ แต่มันมีเส้นผมคือนี่ครับแบบนี้นะ นี่นะยังเหลืออยู่นะ บ่ได้เป่าออก แบบนี้นะครับเต็มมาเลยเต็มน้ำมูนี่แหละ เส้นผมเต็มเลย นี่จะเป็น วาล์วกันกลับกับอาจจะเป็นรีเลย์นะครับ เด็กๆผมก็บ่รู้คือกัน มันแต่ว่ายามใช้งานมันสิมีไฟออกมาหม้องนี้สีแดงๆสองอัน นี่ เป็นถัง50 ลิตรนะครับมันสิปั๊มลมเร็วมันมี4สูบ 4ลูกสูบช่วยกันปั๊ม นะครับ ก็โอเคนะครับเสียงมันเงียบ เดี๋ยวสิมาจับเวลาเบิ่งนะครับว่า ปั๊มลมถัง50 ลิตรใช้เวลาเท่าใด เดี๋ยว จับเวลาเลย แป๊บนึงนะครับ หาเวลากัน จะปักไว้แล้ว จับเวลานะครับ ตั้งไว้นี่นะครับ เอาแป๊บนึงเนี่ย หมุนใกล้เคียงที่สุด ผมสิเปิดแล้วผมก็จับเวลาเนาะ เอา เบิ่งนะครับว่าลมเต็มถังสิใช้เวลา จักนาทีหรือจักวินะครับ เต็มก็ ขึ้นเรื่อยๆนะครับ ผมเปิดตัวนี้ผมหันผมเปิดแต่ผมปิดไว้ นะครับมันสิปรับแรงดันลมได้ว่าลมสิออกเท่าใด แม่นปิดสุดนะครับ ผมบ่แน่ใจว่าลมเต็มหรือว่าบอกทีนึงนะครับ ไป33 วิ 40 ลมตัวนี้4 บาร์นะครับ ตัวนี้น่าจะตัดที่7 บาร์นะครับ มาเดิมๆมาเลย แต่ว่าเราสามารถปรับ ให้มันเป็น8 บาร์ได้ หรือมากกว่านี้ได้นะครับ แต่ว่า มาเต็มๆจากโรงงานมาเลยเนี่ยบ่ได้ทันได้ปรับเนี่ยมันมาที่7 บาร์นะครับ มันสิตัดลมนะครับ แต่ก็1 นาทีแล้วนะครับ ฟังเสียงครับ ผมว่าเสียงมันเงียบเด้ ถ้าทำเสียงว่าผมค่อยนี่มันเป็นนำไมค์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเสียงถ้ามันแรงนี่ถ้าผมเว้าอยู่นี่มันสิบ่ได้ยินเสียงผมเลย เสียงมันอะมันเบาครับ ซึ่ง ปั๊ม ออยล์ฟรีนะครับ ปั๊มลมออยล์ฟรีเงียบ แต่ข้อเสียคือมันร้อนนะครับ มันสิร้อนช่วงคีบ มันนี่ครับคีบเทิงๆมันนี่ร้อน ธรรมดาครับมันเป็นแรงอัดเนาะแรงอัดอากาศมันสิเฮ็ดให้ร้อนนะครับ เสียมันนะครับมันร้อน ตัวนี้มันร้อน ตัวนี้จับได้อยู่ ก็อุ่นๆนะครับ ตอนนี้อุ่นๆอยู่ ใช้งานไปหลายๆมันก็ร้อนแบบปั๊ม3-4 รอบจั่งซี้คือกัน มันสิเปลืองตอนเราใช้หัวเป่าลมนะครับ มันกินลมไว ลมมันออกไวถ้าใช้บล็อกลมบล็อกหยังนี่ก็ ได้การอยู่ครับ กินลมหน่อยมันก็ใช้ได้หลายเที่ย ถังมันใหญ่พร้อม นะครับ นี่ แยกกดแล้ว มันสิกดอยู่ทันบ่ นะครับ มีไฟแดงๆอยู่ เห็นบ่นี่ไฟแดงๆแต่ว่ามันเช้าอยู่เนาะมันคือมันสิเห็นชัดกว่านี้ ลม ลมเปิด หยุดนะครับ หยุด ประมาณ2 นาที 50 55นะครับ55ผมว่าไวนะครับเป็น4 สูบ เกือบ3 นาทีนะครับล่มได้7 บาร์นะครับ นี่ครับเวลามัน2 นาที55ครับผม การใช้งานก็โอเคครับผมก็เฮ็ดรถมอไซค์เนี่ยเฮ็ดรถปิกอัพเนี่ยนะครับ โอเคสบายครับลมตัวนี้นะครับ เติมลมก็ถ้าสิเปิดลาดยางก็สิบ่ได้ดอกเนาะก็เติมลมธรรมดาได้อยู่รถใหญ่ก็ได้ เฮ็ดลานมอไซค์ก็โอเคเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเบิ่งการใช้งานนะครับ ลมนะมันก็แห้ง แห้งเลยครับว่าเขาเปิดวาล์วลมไว้ วาล์วลมตัวนี้เปิดไว้หลายพอเขาปรับนะครับเมื่อสิน้อยลง ตัวนี้คือลดลมนะครับ ลดลมมาออก2 บาร์ นะครับ เดี๋ยวสิคอยอันนี้เปิดควบคุมแรงดันได้ตัวนี้เป็นตัวควบคุมแรงดันได้นะครับ วาล์วตัวนี้ต้องควบคุมด้วยตัวนี้ เปิดหลายนะครับ แต่ตัวนี้ ควบคุมบ่ได้ครับยิ่งตรงเลย คือเปิด ตัวนี้ปุ๊บลมก็ออกเต็มที่เลยแต่ว่าตัวนี้มีหัว copper ครับลมเลยบ่ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ซื้อหัว copper มาใส่เด้เป็นหางปลาไหลอยู่บ่ค่อยได้ใส่ครับ ส่วนไอ้ถ้าพ่นสีพ่นหยังได้ครับมันควบคุมแรงดันได้ แต่ว่าผมซื้อมาผมเคยถ่ายน้ำไม่เพียจ้ะสิลองถ่ายเพิ่นดู ครับก็มันก็สิใช้งานครับนี่ครับ อุปกรณ์ใช้งานกับลมเนาะ บล็อกลม นะครับที่รีวิวไปละ ก็ไม่ค่อยได้ใส่ปานใดหรอกครับ มาเพื่อไปจำเป็นเพื่อของเมื่อยนะครับ ใส่โอเค นะครับของมานำแบบเป็นสายลมธรรมดาอ่อนๆสายอ่อน สายทั่วไปนะครับใส่ไปเป็นตัวกับกรอบ ก็ครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ปั๊มลมนะครับ Kanto นะครับแอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ เป็นรุ่นที่บ่มีน้ำมันนะครับเป็น oil free นะครับ ครับถ้าใคร สนใจก็ลอง ซื้อมาใส่เบิ่งนะครับรุ่นนี้50 ลิตร ราคากับน่ะผมสั่งมากับเครื่องหมื่นเนาะเครื่องหมื่นบ่ฮอด ก็หลายเติบอยู่เงิน เก็บมาเงินเจ้าของเก็บ ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับขี้กึ่ม Channel ขอบคุณครับคลิปแถมนะครับ เปิดไล่ได้ปะลืมเข้า ได้เนาะว่าวัดแรงลมเบิ่งนะครับมันแห้งบ่ ฟังเสียงนะครับ ยางลมใส่ได้เลยนะครับ ลมก็ค่อยๆบกนะครับดีครับ เสียงลมนะครับ ครับขอบคุณครับ แถมอีกคลิปหนึ่งปล่อยน้ำมันนะครับค่ายตัวนี้ออก ปุ่มปล่อยน้ำอยู่นี่เนาะ มีน้ำสีน้ำตาลนะฮะถังก็เรียบร้อยก็สิมีสนิมปกติ มีทุกอัน นะครับ ถ่ายน้ำเขาก็ เหลือลมไปเล็กน้อยนะครับกับแข้ง ถังกับ เอิ้นแข้งละเอาง่ายๆกันเลย แข้งถังมากสิ ถ้าผมมีลมก็เปิดลมครับเปิดปุ๊บ แข้งออก ก็ปิดไว้ให้ก็น้ำครับเบิ่งน้ำสีน้ำในถัง สนิมนะครับแนวนี้ครับขอบคุณครับ